ครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ขุนศึกนะครับเป็นค่ายมวยที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับ เราอ่ะได้ไปออกกำลังกายมาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวมาดูเรื่องราวนะครับวันนี้ว่าการออกกำลังกายการเรียนมวยเนี่ยไม่ใช่แค่ออกการออกกำลังกายครับแต่มันคือศิลปะที่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนแล้วมีประโยชน์ยังไงครับแล้วเขาเรียนยังไงที่นี่เราตามมาดูครับรับรองครับใครรู้จบมีโปรโมชั่นดีๆครับผมไปเราไปออกไป เป็นไงครับโอ้โหของเขาเนี่ยยิมใหญ่มากเลยตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าจุด checkpoint ของที่ขุนศึกนะครับขุนศึกอ่าวนางนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับผมใครมาที่เนี่ยจะต้องมาถ่ายภาพตรงนี้อ่ะบาเบลเรามาถ่ายภาพนิ่งๆก่อนปึ๊บ เขาจะมีการสอนมวยที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ก่อนอื่นครับเรามาชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เราต้องไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราเอาชุดจากจากทีมงานทีมงานเขาจะเอาชุดให้เราไปเรียนมวยกัน ครับขอชุดหนะครับพี่ เอ้ยครับผม ขอบคุณครับเป็นไงเราได้ชุดขุนศึกแล้วกางเกงมวยด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้บาเบลไปเรียนมวยกันดีไหมบาเบล
ดีครับ
โอเคครับผม ครับผมตอนนี้เราได้ชุดงานเบล
ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนมวย เราต้องไปเรียนมวยด้านบนนะครับผมอ่ะอาจารย์ อาจารย์เรียกอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์อยู่ไหน
อาจารย์ไม่อยู่อาจารย์ไม่อยู่
เราขึ้นไปข้างบนบ้า ครับผมก็คือตอนนี้นะครับผมเราเปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่า TrainerVic ไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวจะให้บาเบลไปเรียนนะครับบาเบลยังไม่เคยเรียนมวยมาก่อนวันนี้จะมาเรียนแรกครับที่ขุนศึกดูนะครับว่าเขาจะต้องสอนการพันมวยได้ดูมาทางนี้มาทางนี้ เห็นไหมมีการสอนพันแขน นี่ทางที่ดีนะครับจะเห็นว่าโปรนะครับจะต้องพันมาอย่างนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวตัวนี้จะต้องนูนๆนะครับอาจารย์ ทำไมถึงจะต้องมีตรงนี้นูนๆเนี่ย
คือเนี่ย ผ้ามันหมดแล้วใช่ไหมฮะที่เราจะเก็บผ้ายังไง การเก็บผ้าเราคือเก็บยัดเข้าไปนี่ท่านเอง
อื
อันนี้ไม่มีผลอะไร
ม อ๋อแค่ไปเก็บภาพตรงนั้น
ใช่เพื่อเพื่อไม่ให้มันอยู่
มันจะได้กำได้พอดี
ถูกต้องแน่นๆพอดีท่านเองครับ อ่าแล้วเราก็ขึ้นมา แต่ก่อนที่อะไรกัน ทำมาเขากันก่อน นี่ก็ขั้นตอนของเขาฮะก้าวขาซ้ายไป ยกมือซ้ายขึ้นมาระหว่างหัวคิ้วเราเราก้าวขาซ้ายเลยปึ๊บระหว่างซ้ายขวาถ้าเราออกขวาซ้ายก็ต้องป้องกันสองปึ๊บดี ก้มหน้านิดนึง เตะ ไม่เอา เตะไม่ต้องกลัวคุณเจ็บเตะไม่ต้องกลัวคุณเจ็บเต็มที่แรงๆเลยเต็มที่เลย ถูกต้อง
โอ้โห
เนี่ย ถีบลักษณะการถีบที่ถีบของมวยไทยนะการถีบเราต้องเราต้องมีเราต้องเราต้อง เราจะใช้ตรงนี้ถีบไม่ได้เด็ดขาดเพราะเราจะเจ็บทันทีเลย การถีบเราต้องใช้ตรงนี้ถีบขายืดขาขวาดูขาซ้ายแล้วเขายืดยังไงอ่านะเอา
อืม
เอาละที่ดูขาซ้ายขาขวายืดยังไง อ่าเห็นไหมเอาละ ขวาเร็ว ซ้ายขวา
ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ก็อาจารย์ก็ได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้เขาก็พยายามที่จะล่อเป้ารวมนะครับวันนี้นะครับพามา ซ้อมมวยดูนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงจากตอนแรกที่เขายังไม่เคยซ้อมมวยมาก่อนเขาไม่เคยเตะมวยมาก่อนแล้วเขาเขาเขาได้มาเรียนรู้การเตะการต่อยนะครับ แบบท่ามวยไทยแบบแท้จริงที่ขุนศึกที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่เนี่ยเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวพอบาเบลลงมาเดี๋ยวเรามาคุยกันครับแล้ว โอเคครับผมหลังจากที่บาเบลนะครับได้ไปเรียนมาไปเรียนมวยมาเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะว่าบาเบลได้อะไรบ้างเบล
ครับ
ฮัลโหล
ได้รู้ทักษะมวยครับ อย่างแรกเลยรู้วิธีการออกหมัดรู้วิธีการก้าวขารวมๆต่างๆ ตอนแรกเก่งมากครับไม่มีแรงออกเลย แต่พออาจารย์บอกว่าให้สบายๆเหมือนแบบเดินเล่นประจำวันก็ออกได้แบบเต็มแรงเลยก็อาจารย์เขาบอกว่าก็ทำตัวสบายๆครับว่าเหมือนใช้ชีวิตประจำวัน
อ๋อดังนั้นจะไปชกใครก็ทำตัวสบายๆอ๋อดังนั้นจะไปชกใครก็ทำตัวสบายๆ <laughs> โอเคการเตะก็เป็นสำคัญใช่ไหม
ใช่
เขาบอกมันต้องมีการสเต็ป
ใช่
ที่ได้มาอะไรวะถีบ
รู้วิธีการยืนด้วย
อ่ายืนยังไง
ปกติผมแบบยืนไม่ได้เลยไปถึงแบบยืนแล้วผิด เตะไปแล้วก็ยืนกลับมาก็ยังผิด เวลายืนต้องยืนให้ตรง
อ๋อ
สี่สิบห้า องศา
อ๋อมันมีเทคนิคด้วย
เอาเท้าซ้ายนำใช่
อืมแล้วการถีบเขาเอาอะไรถีบอ่ะส้นเท้าหรือว่าอันตัวไหนเตะอาจารย์สอนไหม
เขาอาจารย์บอกว่าห้ามเอานิ้ว เพราะว่าถ้าเอานิ้วเดี๋ยวมันหัก
นิ้วเท้าเรานะ
เท้าใช่
อืม
กลางเท้าอ่ะ
ถีบไปเลย
ถีบไปเลยใช่ ต้องทรงตัวให้อยู่ด้วย ต้องทรงตัวให้อยู่ด้วย
ต้องทรงตัวอยู่
ไม่ใช่ว่าถีบแล้วเราหงายหลัง
ถีบถีบเขาไม่ล้มเราล้มเอง
ใช่ เราล้มเองใช่
ถีบถีบเขาไม่ล้มเราล้มเอง
เราล้มเอง
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการชกมวยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันนอกนอกจากการออกกำลังกายแล้วมันได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปเจออาจารย์นะครับมันเป็นชื่ออะไรนะนะ
ชื่อชื่อเสงครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าขุน
ขุน ขุนเสง
ขุนเสงก็มันจะมีชื่อขุนแล้วก็นำด้วยชื่อของอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจออาจารย์ขุนเสงกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกัน
ใช่อาจารย์
ก็สาระสำคัญในการที่จะมาเรียนมวยไทยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะถามอาจารย์เลยครับอาจารย์ครับผมตอบให้หน่อยครับผมว่ามันมีประโยชน์ยังไงนอกจากการออกกำลังกายแล้วอาจารย์ครับ
หนึ่งแน่ๆแล้วคือการได้ออกกำลังกาย
ได้การออกกำลังกายแน่นอน
อันนี้อันนี้หนึ่งแน่นอนอันนี้อันมาที่หนึ่งแล้วฮะที่สอง เรื่องมารยาทเรื่องเรื่องการมารยาทเรื่องการรังแกคนที่ด้อยฝ่าเรื่องนี้มันจะหายไปทันทีคนที่เป็นมวยไทยทุกคนจะไม่ทำอย่างนี้
คนเป็นมวยเนี่ยเขาจะไม่แบบไปอันธพาลคนอื่น
ไม่ไป ไม่ไม่ได้ขาดถ้าเขาไม่โดนรังแกก่อนเขาไม่ทำเด็ดขาด
อ่าโอเคครับ โอเคแล้วไงต่อครับอาจารย์
การเป็นนักมวยการเรียนมวยไทยฝึกมวยไทยการเรียนมวยไทยมันต้องมีระเบียบวินัยหนึ่งต้องตรงต่อเวลา
อ๋อ
ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง
อื
ทุกอย่างมันมันจะเป็นมันจะมันจะมันจะคุมกันโดยอัตโนมัติของมันเองเลย
ม อืม
ได้ได้ทั้งทักษะมวยไทยได้ทั้งการออกกำลังกายได้ทั้งระเบียบวินัย
ก็คือหนึ่งเป็นคนที่ไม่ไปเกเรใคร
ไม่กิเลสใคร
นะครับ
ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนแน่นอนสองเป็นคนมีระเบียบวินัยแต่ที่ผมเห็นนะครับผมเขาว่าเป็นคนที่สามารถป้องกันตัวเอง
ครับ คนฝึกคนมีพื้นฐานมวยไทยนะฮะ เจอคนที่สมมติถ้ามีปัญหาคนที่รูปร่างเขาโตเขาโตกว่าคนนั้นไม่มีพื้นฐานมวยไทยแต่เราไอ้คนเนี้ยมีพื้นฐานมวยไทย
ไอคนตัวเล็กกว่ามีพื้นฐาน
มีพื้นฐานไทยสู้ไม่ได้ครับ
ไอคนตัวเล็กสู้ไม่ได้หรือว่ายังไงสู้ไม่ได้หรือว่ายังไง
ตัวใหญ่สู้ไม่ได้ครับ
เอาตัวใหญ่สู้ไม่ได้เพราะอะไรอาจารย์เพราะอะไร
สู้ไม่ได้ เพราะของคนที่ไม่มีพื้นฐานมวยไทยเขาจะโดดใส่กันเขาจะวัดนะ
อ๋อว่ายน้ำ
มวยไทยเขาจะ กดกดตรงๆออกตรงๆ
อ๋อเขามีจังหวะ
ถูกต้องเขามีจังหวะหาเลือกวิธีการออกอาวุธได้
ใช่ไม่ใช่ว่าเตะเพื่อนตัวเองล้ม
ไม่นะครับ
แต่ว่าเราถ้าเกิดเราเรียนเนี่ยเรารู้ step ของการก้าวเรารู้ step ของการชก
ใช่ครับ ใช่
แล้วการออกหมัดนะที่ผมเห็นอาจารย์สอนนะครับมันไม่ใช่แบบว่ายน้ำอย่างนี้
ใช่ครับ
ไอ้ว่ายน้ำเนี่ยน้ำหนักของหมัดมันอาจจะน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคเราออกจากหัวไหล่เนี่ยน้ำหนักมันจะหนักกว่า
ถูกต้อง
บางคนชกสามสิบครั้งไอ้นั่นล้มแต่ไอ้นี่นักมวยไทยสองหมัดก็ล้มแล้วหรือไม่ก็หมัดเดียวล้มแล้ว
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับลักษณะของมัน
ดังนั้นมีประโยชน์มาก
มีประโยชน์กันมากเลยลักษณะของการออกอาวุธเนี่ยหนึ่งคนที่ไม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 ่มีพื้นฐานเรื่องมวยไทยเลย
ครับ
จะว่ายน้ำจะกว้าง
ใช่
ทุกอย่างจะโค้งหมดแต่ถ้าคนมีพื้นฐานแล้วเขาจะไปตรงๆเนี่ยแคบๆตรงๆเลยป้องป้องเรียงหงายหลังเลย
หมัดเดียวจอด เขาเรียกว่าหมัดเดียวจอดเขาเรียกว่าหมัดเดียวจอดโอเคดังนั้นนะครับผมอาจารย์ครับผม ง่ายๆครับผมผมอยากจะบอกว่าการออกกำลังกายนะครับถ้าเกิดคุณออกกำลังกายอย่างเดียวคุณได้สุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าเกิดว่าคุณหาเทคนิคหรือว่าศิลปะบางอย่างนะครับเพื่อที่จะต่อยอดกับการใช้ชีวิตของคุณได้โดยการศึกษาในส่วนของการฝึกเรียนศิลปะป้องกันตัวมวยไทยก็เป็นอีกทางหนึ่งครับเพราะว่าเด็กๆทุกคนเกิดมาก็ชกมวยเป็นแล้วเตะเป็นแล้วเด็กไทยใช่ไหมอาจารย์เติมมาเตะเป็นแล้วนะครับทุกคนมี basic มียีนของนักสู้อยู่แล้วและก็ฝากด้วยสำหรับขุนศึกที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับผมมาเรียนได้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆว่าเขาจะทำยังไงอยากจะมาเรียนที่นี่ต้องทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันครับวันนี้อาจารย์ขอบคุณครับผมอาจารย์
ขอบคุณครับ
Barbell สู้ตาย
ครับ ครับ
ฮึบ เราจะมาสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับผมเชิญครับ
ตอนนี้เหนื่อยแล้วก็กินอันนี้ก็จะหายเหนื่อยทันที
ไอ้นี่ <laughs> อะไรนะ
ขุนศึกน้ำแร่ขุนศึกมวยไทยน้ำแร่ขุนศึกมวยไทย
กินแล้วเป็นไงครับ
กินเลือดแข็งแรงครับหายเหนื่อยเร็วกินเลือดแข็งแรงครับหายเหนื่อยเร็ว
หายเหนื่อยเลยวะโอ้โหสุดยอด ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของนะครับผมกล้ามใหญ่มาก เราจะมาฟังดูว่าที่นี่ครับมันมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ที่ผมจุดจุดดูเนี้ยวิวสวยมากเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเห็นทะเลต่างๆแต่ว่าข้างบนนี้มันมีอะไรบ้างวันนี้เป็นอะไรบ้างครับเนี่ยครับสวยงามมาก
โซนนี้จะเป็นโซนฝึกมวยนะครับทั้งมวยอาชีพนะครับทั้งคนที่ออกกำลังกายแล้วก็มือใหม่นะครับสามารถฝึกแต่ว่าเราก็จะมีเวลาแยกกันนะครับฝึกไม่ได้ฝึกรวมกันนะ
ครับผม ครับ ฝึกรวมกันก็คือว่าเราจะจัดสเกจวล
ครับ
ว่านักมวยที่ซ้อมกับคนที่จะมาเข้าคอร์สเรียนพิเศษนะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะมาทำกิจกรรมเป็นกลุ่มตรงนี้นะครับยิมโทษนะครับผมสนามมวยเนี่ยขนาดมันเท่าๆกับทั่วๆไปไหม
ตัวนี้เวทีมวยหก
คุณคุณชาย
หกเมตรคูณหกเมตรนะครับถ้าเป็นต่อยจริงก็จะมีหกเมตรหรือว่าอาจจะเป็นเจ็ดเมตร
อันนี้ขนาดพอๆกับสนามจริงเลยใช่ไหม
ถือว่าเป็นเวทีมาตรฐานเลย
ที่มาตรฐานเลยนะครับแล้วก็เห็นว่า ได้จะมีการออกกำลังกายด้วย
ครับ
ผมเห็นมีห้องฟิตเนสด้วยใช่ไหมครับห้องฟิตเนสเนี่ยเอาไว้มาทำอะไรบ้างครับปกติ
ใช่ครับ ห้องฟิตเนสเราก็จะใช้ให้นักกีฬามวยเรานะครับเล่น weight เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็
อืม
ช่วงเย็นก็จะมีคนในท้องที่สามารถที่จะมาเล่นออกกำลังกายได้โดยที่มีเทรนเนอร์
แล้วก็อีกโซนหนึ่งครับโซนที่กว้างๆ
โซนด้านหลังก็จะเป็น circuit class ครับก็จะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างอย่างเช่น battling rope พวกบอลต่างๆอะไรเนี่ยครับก็
อืม ครับ
จะเป็นคนสำหรับคนท้องที่ออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายยังไงก็จะมีเทรนเนอร์ดูแลแล้วก็จัดโปรแกรมให้นะครับ
ครับ อืมดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะออกกำลังกายเนี่ยเขาก็มีแพ็กเกจเป็น personal trainer ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็น personal trainer เนี่ย อันนี้นะครับผมก็อาจจะต้องมาโทรมาปรึกษา
ครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง
ครับ
นะครับผมแล้วก็มี Fanpage ไหมครับ
Fanpage ขุนศึกมวยไทยนะครับ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วก็ในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจะสนใจที่จะมาออกกำลังกายหรือว่าเรามานอนที่นี่สองคืน
ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาจะมาออกกำลังกายเนี่ยเรามีแพ็กเกจยังไงมาครับราคาเริ่มต้นยังไงครับคุณชายครับ
ก็ตอนนี้เรามี แพ็กเกจสำหรับนักกีฬานะครับแพ็กเกจสำหรับคนที่มาเรียนเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่อยากจะมาลองหนึ่งครั้งนะครับเริ่มต้นที่หกร้อยบาทนะครับสามารถที่จะมาเรียนกับเราได้
อืม อ๋อผมว่านอกจากมาเรียนแล้วผมเห็นมีที่พักด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่พักนี่โหหรูมากเลย
ครับ
มีอะไรบ้างครับที่พักมีที่นอนมีแอร์ <laughs> มีพัดลมหรือว่ามีที่แบบนี้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับมีพักได้กี่คนบ้างครับคุณชายครับ
ของเราเป็นโฮสเทลนะครับก็จะมีตั้งแต่สองเตียงสามเตียงห้าเตียงแล้วสิบเตียงนะครับก็เน้นการออกกำลังกายแล้วก็การพักผ่อนในลักษณะของนักกีฬานะครับออกกำลังกายเป็นกลุ่มอยู่ด้วยกันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกัน
อ๋อดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่ามาจากกรุงเทพหรือต่างๆเนี่ยติดต่อโทรมาฉันจะมาสักห้าคน
ครับ
ก็มีห้องนอนได้ตื่นเช้ามาก็จัดโปรแกรมเลยว่าตอน ตอนเช้าคุณจะมาเจอการสอนแบบไหนออกกำลังกายแบบไหนแล้วที่สำคัญครับผมคุณรู้ไหมครับว่าขุนศึกเนี่ยเขามีร้านอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับร้านในส่วนของร้านอาหารของเราแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมกับบาเบลจะได้รับเกียรติไปนั่งทานข้าวที่วิวสวยๆด้วยที่ร้าน
แลเลกิว
แลเลกิวนะครับผม
ครับ
ดังนั้นโอ้โหผมเริ่มจะหิวแล้วครับคุณชาย
ครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกัน
เราไปเจอกันครับ
ใจเย็นๆ
ใจเย็นนี่ครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่ร้านอาหารแลเลกิว
แลเลกิว
ครับผมตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในร้านอาหารแลเลกิวแล้วนะครับผมก็มานั่งอยู่กับ คุณชายนะครับผมเจ้าของค่ายมวยนะครับขุนศึกของเรานะครับ บาเบลนั่งตรงกลางเลยนะครับผมอาหารวันนี้ครับว่าต้อนรับมาแบบสายที่ดูแลสุขภาพจริงๆครับไม่มีแม้กระทั่งของที่ทำให้คุณอ้วนแน่นอนครับผมอ่ะอันนั้นไม่ใช่ประเด็นครับวันนี้ประเด็นคือว่า คนที่เขามาเที่ยวอ่าวนางแล้วเนี่ยแล้วอยากจะมาฝึกมวยที่นี่สักประมาณระยะสั้นๆเนี่ยมันมีแพ็กเกจอะไรบ้างไหมครับ
ครับก็สำหรับขุนศึกมวยไทยนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนได้ทั้งมือใหม่นะครับมาเรียนลองเรียนสักหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหรือว่าจะเรียนนานกว่านั้นก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการเรียนนะครับ
มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับคนที่จะมาเรียนเป็นรายวันนะครับผมสำหรับคนที่มาเที่ยวอ่าวนางนะครับแล้วอยากจะมาเรียนมวยพื้นฐานกลับไปนะครับผมบอกเลยครับว่ามาจาก
ครับ
TrainerVic กับบาเบลนะครับคุณได้ส่วนลดครับผมปกติเขาจะสอนหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเขาจะลดให้คุณเหลือครึ่งชั่วโมงไม่ใช่
หนึ่งนาทีอะ
ลดราคาครับ
อ๋อลดราคาให้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามาจาก TrainerVic แล้วก็บาเบลนะครับเพราะว่าราคาไม่แพงด้วยครับที่อื่นเขาเรียนกันเป็นหมื่นนะครับที่นี่เรียนกันเป็นแสน
หกร้อยบาทครับ
หกร้อยบาทครับเริ่มต้นที่หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับผมใครมากระบี่นะครับมาที่ค่าย ค่ายมวยขุนศึกนะครับผม อำเภออ่าวนางจังหวัดกระบี่
ตำบลอ่าวนางครับ
แล้วคุณจะรู้ว่าที่อ่าวนางนะครับแหล่งท่องเที่ยวนี้นะครับของจังหวัดกระบี่เนี่ยมันมีของดีนะครับคือค่ายมวยนะครับแล้วก็จุดชมวิวอาหารนะครับร้านอาหารที่มีชมวิวที่จุดสวยที่สุดของอ่าวนางนะครับชื่อว่า
ชื่ออะไร
แลเลกิว
โอเควันนี้ผมขอบคุณคุณชายครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอคลิปกันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาตะลุยแล้วครับผมเล็งไว้แล้วครับผมอะไรครับเนี่ยปูดอง
ปูไข่ดอง
ปูไข่ดอง มันทอดกุ้ง
กุ้งทอดครีมสลัด
<laughs> ไม่รู้ชื่อเมนูไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อเมนู
ปลาไหลผัดเผ็ด
หมูห้องแลเล
ปลาตะเพียนน้ำปลา
ปลากระพงครับ
ครับผม
อันนี้หน่อย
โอเค ปลาไดมอนด์
แซลมอน
ครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย
บาย